ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาทบทวน Nissan Urvan สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถที่มีความหลากหลาย และมีสไตล์ที่ดึงดูดความสนใจจากหลายคนไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนการเดินทางกับครอบครัวการขนส่งเชิงพาณิชย์ หรือเพียงแค่ต้องการรถตู้ที่เชื่อถือได้ Urvan ควรค่าแก่การพิจารณาอย่างใกล้ชิดมาสำรวจด้านนอก ด้านในประสิทธิภาพ และราคาไปพร้อมกันเถิด เริ่มจากการพูดถึงการออกแบบภายนอกกันก่อนรถ Nissan Urvan สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งผสานกับความทันสมัย รวมทั้งการใช้งานที่มีประโยชน์หน้าตาของรถมาพร้อมกับกระจังหน้า วี เอ็ม โอ ที ไอ โอ เอ็น ที่โดดเด่น และไฟหน้าเลดที่เพรียวบาง ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความมองเห็นแต่ยังทำให้รถดูทันสมัยรูปร่าง โดยรวมของ Urvan ได้รับการออกแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในในขณะเดียวกันยังคงมีรูปทรงที่ลื่นไหลตัวรถมีขนาดกว้าง และมีรูปถอนงอที่แข็งแกร่ง ช่วยให้มันมีบุกที่มั่นใจ ไม่ว่าจะในเมืองหรือลงไปยังทางหลวง ถัดมาก็มาที่ล้อแวนมีตัวเลือกล้ออัลลอยหลากหลายที่ทำให้ดูแข็งแกร่งที่ด้านหลังคุณจะพบไฟท้ายเลดขนาดใหญ่และกันชนด้านหลังที่ทำงานได้ ซึ่งช่วยเติมเต็มการออกแบบทำให้ไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังมีประโยชน์ในการขนถ่ายสินค้า ตอนนี้เรามาเข้าไปข้างในเพื่อตรวจสอบสิ่งที่ Nissan Urvan สองพันยี่สิบห้า มีให้ในด้านความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ห้องโดยสารจะทำให้คุณรู้สึกกว้างขวางมีการใช้วัสดุที่มีคุณภาพดีและการออกแบบที่ทำงานได้ ผลิตภัณฑ์นี้รองรับที่นั่งสบายสูงสุดถึง สิบห้า ที่ ซึ่งเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือการเดินทางกลุ่มที่นั่งถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย และมีพื้นที่ขามากมาย ดังนั้นคุณจึงสามารถรู้สึกสบายในขณะที่ขับรถได้ แผงควบคุมอยู่ในรูปแบบที่ใช้งานง่าย โดยมีการควบคุมที่ใช้งานสะดวก และระบบสารสนเทศที่ทันสมัย ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอสัมผัสทำงานได้ดี และระบบเสียงมอบเสียงที่มีคุณภาพทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเลย นอกจากนี้คุณยังมีที่เก็บของมากมายทั่วห้องโดยสาร ช่วยให้คุณจัดระเบียบของใช้ที่จำเป็นได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างการเดินทางไปทำงาน หรือการเดินทางกับครอบครัว ตอนนี้เราได้พูดถึงรูปลักษณ์ และภายในไปพูดถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆ ประสิทธิภาพกันดีกว่า Nissan Urvan สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ และมีประสิทธิภาพที่ให้การผสมผสานระหว่างพลังและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ สี่ ม.